เป็นยังไงครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ววะ
เด่นตัวหนึ่ง เด่นโป้มือตัวหนึ่ง
<laughs> อ้าวแตนนะครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังจัดการแตนอยู่ เจ้าเป็นคนบ้านไหนครับเนี่ย
บ้านธาตุน้อยครับ
อ๋ออยู่บ้านธาตุน้อย ตำบลธาตุน้อยอำเภอเขืองในเนาะ ครับ
โอ้เด่นแต่หูตัวหนึง
โอ้ ปวดตุบๆเลยตัวนี้ เล่นแต่หูเนี่ยปวดตุบๆเลยเด้อนี่
ไปอยู่บ่เด่นตา
อืม